Let it go, let it go.
ใจเย็น
แล้ว กำลังเต้นเลยอ่ะ Let it go
เราฟังไม่ได้เพลงนี้
ชีวิตดี นี่ตอนนี้นะคะอยู่กับคนไทยคนเดียวค่ะ
อ่ะทักทาย
ค่ะ
ที่ได้ขึ้นโชว์คุณ Disney on Ice ทุกคนรู้จักไปทั่วโลกเลยนะคะต้องขอต้อนรับคุณ
ถูกต้อง
Romklao Sopa ด้วยหรือว่าคุณฟิล์มสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
งานดีโกอินเตอร์ แต่ว่าต้องถามที่มาใช่
เป็นคนไทย
คนไทย
ที่มาที่ไปอยู่ๆเนี่ย คุณคุณไปร่วมเล่นโชว์ใน Disney on Ice ได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
ไปทั่วโลกเลยอ่ะ
เอ่อตอนแรก ใช่ครับผมได้เอ่อเริ่มออดิชั่นที่เมืองไทยครับ
ใช่
ได้รับการคัดเลือกจากทางดิสนีย์ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับคำตอบว่าได้เป็นหนึ่งในนักแสดงของทางดิสนีย์แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาออดิชั่นที่ไทยยังไง
ไม่เออคือเขามาเปิดรับยังไงทำไมดิฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ที่จริงเขาไม่ได้มีการเปิดรับอะนะครับ
เออ
แต่ ผมรู้รู้สึกว่าเราอยากที่จะเข้าไป
ค่ะ
ทำความฝันที่เราเคยคิดไว้ว่าเราอยากจะทำ
แล้วเราทำยังไง
เดี๋ยวคุณผู้ชม
ค่ะ
คุณฟิล์มนี่ไม่ธรรมดาเขาเป็นแชมป์เขาเป็น
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
นักกีฬาทีมชาติไหนเล่าสักนิดนิด
ครับ ก็แต่ก่อนเคยเป็นนักอดีตนักกีฬาทีมชาตินะครับ ตอนอายุประมาณ
ค่ะ
สิบแปด ปี
อ๋อ
เป็นนักสเก็ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอ้ก็แล้วว่ามีพื้นฐานทักษะที่สุดยอดอยู่แล้ว
โปรไฟล์ดีอยู่แล้วนี่นา
แล้วดิสนีย์เข้าไปได้ไง
อืม
เราชอบดูดิสนีย์เหรอ
อืม
ใช่ครับ ตั้งแต่เราเริ่มเล่นสเก็ตเนี่ย เราก็เลยชอบที่จะดู
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าวันหนึ่งเราอยากจะเข้าไปเป็นหนึ่งในนักแสดงในนั้นนะครับ
อืม
ก็เลยสมัครส่งข้อความไปหาเขาว่าขอไปโชว์ให้ดูได้ไหมจะเอา
โอ้โห
จริงเหรอ
ฉันไหมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
หมายถึงเราเมลหาเขาเหรอ
อุ้ย
เอ่อเราเข้าไปที่นั่นเลยครับ
ดีอ่ะ เป็นคนเดินตามความฝันแบบสุดยอดมากๆเลยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวดิที่ไหนที่ไหน
คุณ
เขามาออดิชั่นที่นี่
ใช่ครับก็เหมือนมีการแสดงแล้วก็เลยเราเราอยากจะเข้าไป
อืม
อ๋อมีการแสดง
โอ้แล้วตอนนั้นคู่แข่งเราไม่เยอะเหรอคนที่สนใจ
ก็เยอะครับ เพราะว่าทางดิสนีย์เนี่ยเป็นโชว์ที่ไปทั่วโลกอยู่แล้วเพราะฉะ
ใช่
ค่ะ
นั้นเขาจะต้องมีการคัดเลือกหานักแสดงของแต่ละประเทศเนี่ยครับเพื่อ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงระดับโลกอย่าง Disney on Ice ครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วมันยากขนาดไหนคะ
เราต้อง
ยาก
อยากรู้อยากรู้วิธีการ
ไปโชว์อะไรอ่ะ
อืม
การตอนคัดเลือกเนี่ยเป็นยังไง
ยาก ยากครับเขาก็จะดูตั้งแต่พื้นฐานของเราว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ดูพื้นฐานการแสดงของเรา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือเขาเลือกจากความสามารถของเราว่าเราหมุนตัวได้แบบเยอะมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
มันมันต้องเลือก
ใช่ครับ
character ไหมคะตอนไป cast อะว่าเราเล่น
ก็
เออเราอยากจะเล่นเป็นตัว
เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากเล่นเป็นอะไรเราพูดออกจากใจสิฟิล์ม
อะไร
ที่จริงเราอยากเป็นเอ่อ
จัสมิน
<laughs> อยากเล่นเป็น
Frozen
เอลซ่า
อาลาดิน
เราอยากเป็นอะไร
อลาดิน
อ่า
อ๋อ เป็นอลาดิน
แต่ที่เราได้รับคือ
ตอนนี้เอ่อปีนี้ได้รับบทเป็นพ่อของโดรี่ครับ ชื่อชารี
อ๋อ
คือจะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะแล้วแต่โชว์
พ่อของดอรี
ก็อยู่ที่ว่า
่
ค่ะ
เขาจะอยากให้เราได้ทำเหมาะกับ character ไหนตัวแสดงไหน
อ๋อ
เพราะว่า
อืม
Disney on Ice เนี่ยครับจะต้อง present การ์ตูน character ของดิสนีย์ออกมาครับ
ค่ะ
อืม อยากรู้ว่าความยากของมันอยู่ตรงไหนอะฮะ ปกติเราเล่นสเก็ตเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้ว แล้วนี่ดูดิ
มันแสดงไปด้วยอะอืม
ต้องไปแสดงมีเสื้อผงเสื้อผ้าอีก ยากตรงไหนคะ
การยากส่วนใหญ่จะเริ่มจากการฝึกซ้อมอะครับที่
ค่ะ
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 ต้องสามัคคีกันอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ต้องฝึกซ้อมหนักมากในช่วงแรกครับผม
ค่ะ โอ้โหดีอะ
นี่เราซ้อมที่ไหนบ้างอะต้องไปซ้อมที่ไหนบ้าง
เอ่อฟิล์มซ้อมที่อยู่ที่ฟลอริดาอเมริกาครับ
โอ้
โอ้โห you know go inter นะ
ย คนไทยคนเดียวคุณผู้ชม
เนาะแล้วก็วันนี้
ชื่นใจจังเลย
วันนี้เห็นบอกว่าจะมี
มี
ใช่ครับ
เพื่อนมาด้วย
ใช่ครับวันนี้ฟิล์มพาเพื่อนมาด้วยมิกกี้กับมินนี่ครับผมขอ
เอ๊ ฮัลโหล นี่ welcome Mickey and Minnie from Disneyland
เย้
เอ๊น่ารักจังเลยอ่
น่ารักจัง
ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะเนี่ย
ะ
จริง ๆ นี่ตัวจริงเสียงจริงนะ
โอ้โห ใช่
ตัวจริงเสียงจริงครับ
นี่คุณฟิล์มเห็นว่าเดี๋ยวจะมีมาโชว์ที่เมืองไทยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะว่าโชว์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไง
อยากไปดูแล้วว่า
ได้ครับปีนี้นะครับ The Wonderful World of Disney on Ice นะครับแสดงกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับจองบัตรได้แล้วที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาแสดงกันวันที่
ค่ะ
สามสิบ มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ครับผม
ค่ะ
ค่ะเลิศ
แล้ววันนี้
นะอยาก ค่ะ
ปีมีของมาฝากด้วยครับเป็น Special Gift นะครับ
ได้
อุ๊ย
มาค่ะ
ไหนไหน
ชอบค่ะชอบของฝากจังเลย
โอ้ยชอบ
อันนี้ขอให้คุณแม่เป็น
เอาคุณ
เอาเป็น
ตัวแทนรับ
แม่รับก่อน
ตัวแท
ด้วยครับ
ได้ค่ะ
น
ฝากให้น้องด้วยครับผม
พอดี
ฝากให้น้องด้วย
น้องเกิดทันพอดี
จริง
ค่ะ
เดือนนิด ๆ เดี๋ยวจะเอาไปลูกเลซี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ยังไม่ได้
เออ
ได้ไหม
ให้ลูกกินนมอยู่บ้านก่อน
อาย
อ๋อโอเค
ไปดูกันได้ให้กำลัง
เออขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ
ใจคุณพ่อดอรี่นะ
ครับผม
ค่
ครับ
คะก็จะใส่เป็นตัวเป็นเป็นตัวอะไรเป็นปลาออกมาเลยเหรอคะ
ะ เป็นปลา
ต้องตามไปดูครับผม
โอเค
อ๋อ ได้ได้ได้
อ่ะย้ำอีกทีวันที่นะคะสามสิบมีนาคมถึงสองเมษายนนี้ Impact Arena เมืองทองธานีจองบัตรได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณฟิล์มด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มิกกี้และมินนี่ด้วย
ครับ
ขอบคุณ
อ้าวพรุ่งนี้มีอะไรพรุ่งนี้ค่ะรายการของเราเนี่ยเราจะมาสวยสุขภาพดีคุณผู้ชม
ค่ะ
เรามีห้าสิบเมนูอาหารลดน้ำหนักพิเศษสำหรับแฟนรายการของเราใช่อย่างเช่นไก่กรอบไร้น้ำมันนี่
ห้าสิบเลยเหรอ
แล้วมันจะ
ลาบไข่ตุ๋นฟักทองอร่อยด้วยได้สุขภาพด้วยเราลากันไปด้วยภาพน่ารักน่ารักจาก Disney on Ice นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ